ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel และคลิปนี้นะคะชีจะมาบอกวิธีการเล่น crypto car นะคะในมือถือค่ะ และวันนี้นะคะเราจะใช้มือถือนะคะเป็น iPhone สิบสอง Pro นะคะ ก็เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ และชีก็คิดว่า Android ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ เราจะมาเล่น crypto car บนมือถือนะคะ โดยการเล่นผ่าน MetaMask นะคะ ซึ่งมันจะเหมือนกันกับเราเล่นในคอมทุกอย่างเลยนะคะ เผื่อใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะคะ บนมือถือนะ รู้สึกว่าเออเล่นในคอมมันไม่สะดวก เพราะว่าเราไม่สามารถพกคอมหรือโน้ตบุ๊กเราไปที่ไหนก็ตาม มันไม่ได้เหมือนมือถือถูกไหม และคิดว่าใช้ในมือถือมันน่าจะสะดวกและยังทำไม่เป็นนะคะ ก็อยากให้ดูคลิปนี้นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ชีเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีแอป MetaMask กันอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นรูปเอ่อมันคือจิ้งจอกถูกไหม <laughs> คิดนานมากว่ามันใช่จิ้งจอกหรือเปล่า โอเคสำหรับวิธีการทำนะคะ เข้า MetaMask นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ มันก็จะเจอหน้า wallet ของเราแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเอ่อใน wallet ของเราก็ไม่ได้อยากจะโชว์เงินสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มีไม่เยอะเลย <laughs> หน้าขายหน้าด้วยซ้ำนะทุกคน อ่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเอ่อหน้าตาก็คือเป็น wallet ของเราถูกไหม เออ มี ไอ ดี เราด้วย ใครอยากจะส่งเอ่อโทเค็นอะไรมาให้เราก็ส่งมาได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้ง address ของเราไว้ข้างใต้คลิปไว้ให้นะ <laughs> เพื่อ อ่า โอเค วิธีการนะคะ วิธีการเล่น crypto car นะคะ ในมือถือโดยผ่าน MetaMask นะคะ ก็กดไปที่ขีดสามขีดซ้ายมือบนนะคะ หลังจากนั้นกดที่ browser นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยเข้าเว็บอะไรใด ๆ เลยนะคะ มันก็จะไม่มี คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กดบวกเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พิมพ์ว่า crypto car เนี่ยสิ พิมพ์อะไรล่ะ <laughs> crypto car นะคะ กดเข้าไป crypto car อ่า กด play game มันก็จะได้มาเป็นหน้าเหมือนคล้ายๆกับเป็นแอปพลิเคชัน crypto car นะคะ จริงๆเรามีวิธีหนึ่งโดยการเล่นผ่าน Test Flight ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเล่นผ่าน Test Flight เนี่ยในคลิปหน้านะคะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เเชื่อมต่อกันกับ MetaMask อยู่แล้วเนาะ ถ้ามันถามว่ายังไม่ได้เชื่อมก็กดเชื่อมแล้วกันเนาะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็คือแบบ free car lottery นู่นนั่นนี่นะคะ แต่เราไม่ได้เล่นนะ ก็เนี่ยค่ะ กดเข้าไปตรง car นี่ อีกเก้าชั่วโมงนะคะ กว่าจะเติมน้ำมันได้นะคะ เติมเชื้อเพลิงนะ รถของเราที่มีก็รถสีเหลืองตัวนี้นะคะ ราคาก็ดิ่งลงเหวชะมัดเลย ถอนก็ไม่ได้ เพราะว่ามีรถอยู่คันเดียวไง มันยังไม่ถึงร้อยร้อยเหรียญเนี่ยก็ถอนไม่ได้ วิธีการถอนเงินนะคะ ก็สามารถถอนในนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าจะเล่นนะคะ ก็เลื่อนลงมา กด start ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา start เล่นไม่ได้ reward ก็ใช้ได้เหมือนกัน เคลมก็ยังไม่ได้เพราะเพิ่งกดเคลมไปเมื่อกี้นะคะ กดเคลมได้อะไรทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ จะถอนก็กดขีดสามขีดขวามือบนตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ตัวนี้ค่ะ เงินของเรานะคะ อันน้อยนิดที่ถอนได้ทีละหนึ่งร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็สามารถกดถอนได้ เขาบอกว่าถ้าเราอาจจะฝากเหรียญ ccar เข้าไปเนี่ย MetaMask ของเราเนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่มากกว่า สามจุดสองจุดศูนย์ นะคะ ถึงจะฝากเหรียญได้ เราไปเช็คว่า MetaMask เราเวอร์ชันอะไรนะคะ เข้าไปที่ อะไร Apple Store นะคะ กด search หา MetaMask นะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่ง search ทำให้ดูอีกรอบ MetaMask นะคะอ่า MetaMask มาละกดเข้าไปดูนะคะ เนี่ยค่ะที่เขียนเวอร์ชัน สามจุดแปดจุดศูนย์ นะคะ ขยันอัพมากเลย เป็นเวอร์ชันที่ไปไกลกว่าที่เขาบอกแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร จะกด withdraw นะคะ ก็กดได้นะคะ withdraw แล้วจะบอกว่าตอนนี้ค่าธรรมเนียมในการถอนน่ะ มันอยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญแล้วอะทุกคน จาก ห้า เหรียญไปเป็น สิบเอ็ด เหรียญแล้วอะโอ้ยอยากจะบ่น คือตกใจมากกำลังจะถอนไอเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ย ตอนแรกจะทิ้งไว้ สักประมาณ ห้า เหรียญอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่า ค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็น สิบเอ็ด เหรียญ คุณไม่สามารถถอนเท่านี้เท่านี้ได้อะไรอย่างงี้นะคะ เซ็งมาก โอเคค่ะสำหรับวิธีการเล่น crypto car นะคะ บนมือถือโดยใช้ MetaMask นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคลิปนี้น่าจะสั้นมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชีก็มาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีการเล่น crypto car ที่มันเป็นคล้ายๆกับแอปของเขาเลยนะคะ โดยการใช้งาน Test Flight นะคะถ้าพูดไปก็อาจจะงงๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเราอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย